กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู้กูสุคน สมองสู่บอลพี่น้องพบกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิม สบายดียามกลางคืนพี่น้องบรรยากาศยามกลางคืนป้า
ยามประมาณ2-3 ทุ่ม
ไฮเฮาตรงน้ำพลพี่น้องเต็มเบิด สี่ไฮกับสี่พุย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องได้ข้าวผัด มาสู่ทีมงาน หญ้า เนาะทีมงานบรรดาหญ้าเฮา ทีมงานผู้เฒ่าเฮากิน
ใครดีน้อง จะกล่องกันหนึ่ง
ป้ามันบุบุแล้วบ่เฮ้ย
สองสี่หกหกกล่อง มีบ่วงเรียบร้อยดิ
น่าจะ
เอาได้ไหม มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อค่ำ
เมื่อมาค่ำ
เมื่อค่ำมาดึก
เจ้าพัดวัน3 โมง 3 โมงประมาณ2 โมง
เพิ่นว่าให้เอามาสู่ทีมงานผู้เฒ่ากิน
ตอนนี้ก็กำลังทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ทุ่มหนึ่งมาแล้วในเด็กแล้ว มาแล้วโนกาโน บ่เห็น เออ ปืดไข่มึงดู เพิ่นว่าให้เอามาสู่ทีมงาน ทีมงานผู้เฒ่าเฮา
ลุงก็นอนห่มผ้ายุงยุก
เอา
เสียบ่ได้
สีกแล้วนะ
ประวานเลยค่ะ
เอออย่าว่านเลยนะ
รับ
ยาลงมาเด้อยา เอา คือผ้านอนแทะยังพันเด็ก ปืดมาดูปะ ปืดดูสิยาดอน ยับเขายา ข้าวผัด แม่น้องเทนผัดบ่กับลุงกีหน่อยบ่ ขึ้นเหรอ
บ่มีบ่วงนะมันเลย
หึ
เนี่ยบ่มีบ่วงเด้อ
บ่
ขึ้นเอาบ่วงเนาะ
เอาเงินเราเอากระโตคอยคิดว่ามีบ่วง
เขาเจ้าใส่บ่วง
เพราะว่า คอยเห็นบ่วงย่างอยู่ในถุงอยู่
แต่ว่ามันอยู่ในถุงนะบ่จ๊ะ
เขาบ่ได้เอาใส่ซ้ำ
เขาเจ้าบ่ได้ใส่
เอาบ่วงลงมาเด้อ
ลงมาเด้อปู หกกล่อง แล้วเอามาสู่ ทีมงานหญ้ากิน ลองมาดูหญ้า ลองมาดู
แล้วเขาใส่อันนั้นอันนี้
โตโน่ไปใส่เบ็ด
เป็นเลี้ยงเด็กน้อยนักเรียนมื้อนี้เนาะ โรงเรียนน้อยนะโมงนะ หลายคนเติบแล้วบ่แม่นหา60ผู้บ่เฮาก็บ่ได้
เจ็ดโอ้ 80 ปลาย 100 ปลายกล่องบ่พัด
เขาเจ้าพัดนะ 100 ปลาย
ผู้นั้นก็สี่ห้ากล่อง หกเจ็ดกล่อง
ผัดใส่ไข่พี่น้องเอ้ย
ซีมึงดูหยัง อิหยัง
สบายอันนะ เม็ดสีดำดำ
ขึ้นบ้าน
เออในกระกลาง
ไปเลย
สอง สี่ ห้า หกกล้อง
ไปเลย
เอาแล้วเอา
เอามา เอามา ก็สิชิมเบิ่ง
เสียงเขียดที่หน้าห้องแหละแอดอยู่
พี่น้อง
อ่ะ กินลูกไปดิ
สบายดี พี่น้อง
ข้าวผัด
ยักเข้ามาหน่อยที่ไหนไก่ไว้แล้ว
ยับเข้าแน่ยัง
คนซื้อให้กิน
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อเลี้ยงน้องน้อยนักเรียนแล้วก็มันเหลือ
ผัดหลายแล้วมันเหลือเด้พี่น้องเนาะ
มันหลายแล้วก็เอามา
ประเทศก็เลยว่าเอาห่อมาสู่ทีมงานแม่ใหญ่
มาสู่ ขึ้นเลย
กินแน่ท่านทั้งอันนี้มาเด้อ มามาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ข้อมือแล้ว
น้องเบลรับเลย
กินข้าวอิ่มนอนไปเว้นเลย
เฮามาบ่ทันชวนกินข้าว
ทุกคนกินข้าวก่อนนะพี่น้อง
ก็เลยมาให้ซีมมึงดู มาให้เพิ่นซีมเบิ่ง
สาธุ
แซ่บเลย แซ่บใส่
แซ่บบ่ปะ
เอาเริ่มจะได้กินเนาะ
ลอยขึ้นไหมลอย
เดือนละที ปีละเทื่อ
ยังกินขนม
เจ้าบ่กินบ่ กินแล้ว
กล่องเขาก็มันบ่อยากงามปานใดกล่องก็
ใช่บ่
ใส่ไป ใส่พระเจ้าผัดใส่ไข่แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลี้ยงให้เหลือเกือให้อิ่ม ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่าเลย
ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อ
เด้อ
เฮ้ย
หลาย
มาบุญหลาย
ๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่มาช่วยทั้งไต้หวันเนาะ
ช่วยทั้งน้ำ
จากเขาว่าจาก
โอ้ย
โอ้ แต่ว่าเพิ่นจะได้ทั้งเมืองนอก
แข็งอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้อเนาะ อันนี้ก็เป็นความเจริญให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย เฮงๆ ขึ้นกว่าเก่า
การงานการเงินให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ ทานมาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลคืนสู่ผู้ใหญ่ใจดี ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ
ไปเลย ไปกินเลย
โดยกินไป
เป็นระยะแคบบ่
ลุงเด้อ
เอายังบ่ทันซีมมึงได้
กินข้าวอิ่มก่อน
เออ มาบ่ทันยังวะ
กินอีก
มันไม่ได้เบิดแล้วก่อน
<laughs>
กินข้าวเต็มที่เด้ กินต้มปลาอิ่ม
ตัวได้หลายบ่ปลานะ
บ่ละลายหันใด
น้ำลงอะเนาะ
น้ำ
รอบบ่ายก็ไปลงบ่เนี่ย
ปลาขังโต้งไว้แล้วออกไปแล้วไปยาม
เดี๋ยวนี้ก็เอาลงไว้อยู่
บ่ เออ แดดฝนตกมามันจะออกกันเนาะ แล้วมันไปตายมันก็หนีที่ตาย
เออ อิหยังสิอยากยุก
น้อย เวลาตกแล้วก็ออกไป เวลามันมา มันบ่ว่าได้นะ
มันใบอันนั้นเนาะ ใบว่าหลายเนาะ
แล้ว ขี้เหงื่อเขาเป็นว่าเป็นดึง ที่ว่าก็ไปดอนอยู่เหงื่อแตกเหงื่อแตก เป็นชั่วโมง
จะให้ออกได้
เออ จนลุงวันลงมาสามคนปั๊บ ได้ของหนูแพงตัวนึง
เออ มันไหลเขานะ
หนูแพงกับเขา
มันออกบ่ได้เด้อ
จับลูกอ่ะ
แล้วเนี่ยยังให้กูอัน
จางน้อยนึง
เอาจิ๊บยังเราอยากจิ๊บขาดนะ
แสดงว่าเจ้ากินเค็ม ไม่ใช่จะกินเค็มนะ
ปลาอยู่นี่หว่า กูไปยังให้ใคร
เออ
กุ้มอยู่ฮะ
กุ้มดึงขึ้น
กุ้มอันดึงอันน้ำมันบ่มาเด้ เข้ามาได้แต่ฮอดเงาอัน มันติ้วล่ะ เจ็บปั๊มขึ้นมันเอาขึ้นบ่ได้ อ่างล่าง อ่างล่างแล้วกอไม้มันใจปกติไว้
ฝนแฮงอีกแล้วแม่เนาะ มื้อแลงนะ
เราอยากจิ๊บขาดนะ เราจะไปให้ไขก้น กูผัดป่ามันยั่วๆ กูก็บ่อยากให้ไขแล้วเนาะ จะได้ 60 70 กูอย่างนึงน่ะ โอ้ย
ดาวนี้เบิ่ง
บาดนี้
เอาขาขึ้นร้อยมันสิท่วมนะ
มา ปั้มอยู่หันได้กี่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ได้
เอาลงมากินปะ
พอดีลุงลงมาจะได้เอาขึ้นได้ จนจะตายเหงื่อแตกเหงื่อแตก ฝนบ่ตกก็ได้
คันออก คันฝนตกออกกลางคืนแล้วบัดนี้
เหงื่อจักมาแต่ไส
คันตกค่อนสิแจ้งคือสิคักเนาะ หญ้าพอดีออกยามมื้อเช้า
ฝนตกออกก็
คืนค่อนสิแจ้งแล้วคืนนี้ก็ได้
พี่น้อง งวดหน้าสิพาพี่น้องไปอันปิ้งปลาอยู่ตรงหน้ายาดอน
เขาว่าฝนตก
ก็จะไปซื้อ
2 โมง ประมาณ 2 โมงฝนตก
ก็ยังให้แม่นี่เห็นสีนั่นเนาะ ออกไปมันบกแล้วน้ำน่ะ บกเป็น
น้ำโยกแล้วเนาะ
น้ำโยกผ้าไปแล้ว มันบกแล้ว
ตัวละ 70 80 ปะ
มันจะกระสิสิได้เลยกระสิ
อยู่ห้วยโมงนะเขาบ่ได้อยู่แต่ยา เขาถามคัน
ได้คนละเครื่องตากระสิ
เขาถามได้ปลาหลีปลาตอด โอ้ย ปลาหลีปลาตอดอะไรเขาว่า ปลาหาสิบ่อนน้ำก็บ่มี
น้ำแห้งเบิด
บ่ได้พวกอันแถวทงนะ
เออ
มันบ่มีปลา
บ่มีปลาบ่
นี่คือว่าแล้วน้ำมันถามไปคล้องเลย เวลาพ้นที่แห้งอะ
อ้าว โย น้องเบลจนตื่นหนึ่งแล้วยังไม่ได้นอนอยู่
นอนหลับแรงบ่ โอ้ย
นี่กินตัวนี้เลย
กินกิน
กิน เอาจับไปได้อันนี้ เออ เนี่ยจับนั่นนี่ เออ เอากินลูก
แซ่บบ่
แซ่บบ่
กิน แซ่บบ่ เอาให้ปูดอนอันนี้
กินอยู่นะ
เอาให้ปูดอน
แซ่บอยู่บ่
โน่บ่มาเนาะ
คัน
โน่ไปยำเบ็ดพี่น้อง
ยำเบ็ด
มันไม่แม่กิน
เด้ เด้ยาน อย่าพูดเรากินบ่เบิดดอก จะไปบ่โน่
โอ้ย ข่อยก็บ่หมดคือกัน ยังมามอง
ไปก็กินข้าวอิ่มเนาะ
กินได้ปังเนาะ
โอ้ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเลี้ยงบักหลายๆ งบเพิ่นหลายเติบเด้
เลี้ยงอัน ปิ้งอิหยังเกาะ เป็ดบ่
เป็น 100 กล่องหมดแล้ว
100 ปลาย
100 กล่อง
กับเพิ่นเลี้ยงอันตีนปิ้งปีกเป็ดอีหยังนะบ่ เดียวกันนี่
บ่ฮู้คือกัน
เฮาก็บ่จัก
กินแล้วลูกล่ะ เอา
เบิ่ง ข่อยสิไปซีมเบิ่ง
โอ้ย น้อย
เอาไปซีมเบิ่งของไอ้หนูก่อน
อิ่มแล้วไปกินมื้อเช้าอีก ก่อนไปโรงเรียน ก็จะกินบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เฮากินข้าวเนาะ
เสียงเขียดฮ้อง
แล้วก็สิกินมาให้น้อย
กินหนู
เป็นจักหน่อย
ของข่อยนี่สิมื้อ มันอยากกินของแห้งคือยามมื้อเช้าเช็ดเลย
โอ้ย บ่ยังไป เฮาน่ะบ่อิ่มแล้ว เฮาน่ะ
บ่พอแล้ว
มื้อนี้เฮาไป
เช้านี่นะ
พายายไปหาหมอ เพิ่นกินนะเซ็ตกล่องหนึ่งผู้เดียว
เนี่ยเฮ็ดผัด ผัดนะเฮ็ด อยากกินเหรอ
มากบ่หลายตอนนี้เนาะ กล่องก็จะเฮ็ดขาย
โอ้ย แต่
พี่น้อง มาฮอดนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
บางใจ
สบายดีเนาะ
มาให้กิน
เนาะ